เรื่องเล่า เล่าเรื่องอยากได้เงิน เมื่อ2 วันที่ผ่านมานะคะ ฉันได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่ง เธอได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฉันฟังว่าได้มีลุงข้างบ้านนะคะได้ไหว้วานหลานสาวที่อยู่บ้านติดติดกันนะคะ ขึ้นไปเก็บมะม่วงให้ เด็กน้อยวัยประมาณ8 ขวบเท่านั้นนะก็ปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงให้กับคุณลุงนะคะ เด็กน้อยเนี่ยสวมเกงขาสั้นเนาะ แต่ขากางเกงนะคะ ค่อนข้างกว้างส่วนอิตาลุงนะคะ ก็ยืนมองอยู่ข้างล่างก็เลยเห็นเด็กน้อย พอได้มะม่วงนะคะ ที่ต้องการแล้วเนาะก็เรียกไอ้หนูพอแล้วลูกลงมาเถอะ เด็กน้อยก็ว่าง่ายนะคะอ้าวแค่ไหนก็แค่นั้นนะลงมาจากต้นมะม่วง ลุงแกก็รับเอามะม่วงเปรี้ยวนั้นมาแล้วยื่นเงินให้ตั้ง200 บาทนะคะโหมันเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนของฉันก็เลยเข้าไปถามว่า เก็บมะม่วงแค่นี้ทำไมให้ค่าจ้างเยอะจัง ลุงแกก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่ค่าจ้างเก็บมะม่วงหรอก ลุงให้เงินเด็กไปซื้อกางเกงใน วันต่อมาความที่เพื่อนของฉันอยากได้เงินค่ะ ก็เลยอาสาปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงให้คุณลุงบ้าง คุณลุงแกก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเหตุการณ์ซ้ำเนาะแค่เปลี่ยนคนปีนแค่นั้นเองนะคะ พอเพื่อนฉันเนี่ยได้มะม่วงมาแล้วเนาะเพื่อนของฉันมันก็ค่อยๆไต่ลงมา แล้วก็ส่งมะม่วงให้ลุงไป ลุงแกก็เลยรับเอามะม่วงนั้นไปแล้ว จะส่งเงินให้ เพื่อนของฉันก็แบมือรับ แล้วก็ยิ้มกริ่ม ยิ้มกริ่มเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวต้องได้200แน่ แต่ที่ไหนได้ลุงแกกลับมา ให้มาแค่5 บาทเนาะ อ้าว เพื่อนฉันก็ตกใจเนาะ อ้าวลุงทำไมให้แค่นี้ล่ะ ที่เด็กผู้หญิงคนเมื่อวานได้ตั้ง200ลุงแกก็เลยบอกว่าของเด็กนะ่ะ ลุงให้แกไปซื้อกางเกงใน แต่ของแกน่ะ ลุงให้ไปซื้อใบมีดโกน จะเอาไหมล่ะ ไม่เอาก็ตังคืนมา อุ้ยอุจาตา จบแล้วนะคะ เรื่องก็มีอยู่สั้นๆแค่นี้แหละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากได้ตังค์5 บาทก็ อย่าไปทำอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ไม่ดีเนาะ ตาขออนุญาตปิดคอมเมนต์นะคะ ก็นานๆขอลงทีเนาะ แต่ตาไม่มีเวลาเขียนมากนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่ยังไม่เคยติดตามนะคะ ก็ติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะ เพื่อมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะลงนิยายให้อ่านนะคะ เข้าไปดูใน playlist ในช่องของตานะ จะมีนิยายให้ฟังฟรีอยู่หลายเรื่องนะคะ ก็ลองเข้าไปฟังดูได้แล้วเรื่องตลกๆอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็อยู่ในเรื่องเล่าเนาะ ก็ฟังกันสนุกๆนะคะ พอให้เป็นเรื่องบันเทิง เราเครียดกันมาเยอะแล้วค่ะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ